กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมอีกแล้วช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากครับ มาครับ ของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับนะ นี่ เมื่อก่อนนี่บอกว่าคนใต้บ่ฮู้จักดอกเห็ดเผาะ มันบ่มีซั่นว่านะ พูดได้จังไดนี่ เห็ดเผาะภาคใต้ก็มีครับ ซื้อมาจากในค่ายนะ เพิ่นเก็บอยู่ในค่าย เห็ดหลายอีหลีในค่ายปีนี้ครับ คนข้างนอกมาเก็บมื้อสองเที่ยวสามเที่ยว ขนาดบ่ายแล้วยังมาเก็บเห็ดอยู่ก็มีนะ ถามไปไสไปเก็บเห็ด เพิ่นว่า คนข้างนอกมาเก็บก็มี เห็ดหลายปีนี้ครับ ในค่ายนะ อันนี้ซื้อมาจากในค่ายครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะภาคใต้ จะเบิ่ง โอ้ ได้กินสดๆ แบบนี้ โอ้ย บรรยากาศมันไข่ มันคือสิแซ่บนะ แซ่บนะ มันแซ่บกว่าที่เขาพี่สาวส่งมาให้มื้อนั้นอีก ที่กินรอบที่แล้วพี่สาวส่งมาจากชัยภูมิ เพราะว่าภาคใต้มันมีดอก นี่มีอีหลีครับ ภาคใต้มีนะ กิโลละ 400 ซื้อมาเนี่ยครึ่งกิโล ผมต้มใส่หน่อไม้พร้อม ว่ามันย้านบ่อิ่ม กับแจ่วปลาแดก แซ่บ โอ้ย ยางบักมี่ติดเกิบ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอโทษขออภัย โอ้ย รองเท้าฉัน มีแต่ยางบักมี่ บักมี่อยู่ใต้โต๊ะกินข้าวใช่ไหม พอดีมานั่งทับบัดนี่ เออ สุดยอด ไป อย่าอยากรู้นะมึง ไป บ่ได้ลงคลิป 2 มื้อ คาแต่ไข้อยู่ กินข้าวบ่แซ่บ ห้องก็ฟื้นได้แน่ครับ แต่ก็ยังเป็นนิดๆ มีไข้นิดๆ อยู่ มื้อวันเสาร์ก็ต้องไปเป็นวิทยากร อบรมเด็กนักเรียนอีก ที่จริงได้บอกว่าป่วยก็ได้วะ แต่มันเป็นงานที่เฮามักไง เป็นงานที่ผมมักไง มันได้ฝึกฝนตัวเอง จากเมื่อก่อนเว้าบ่เป็น จับไมค์แล้วก็สั่น ถึงมื้อนี้บอกว่ามีเวลาให้ 2 ชั่วโมง บ่ต้องบอกว่าเว้าเรื่องหยัง จัดให้เลยครับ เต็มคาราเบลผม รู้สึกว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านกุ้งหยันวิทยาบ่ กุ้งหยันวิทยา อำเภอทุ่งใหญ่ เจอกันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับ กินหน่วยขาวๆ สิ เห็นไหม ข้างในมันขาวๆ ดิ แสดงว่ามันอ่อนถูกไหม ขนาดคนข้างนอกยังมาหาไหม ปกติมันเข้าเวรนี่ เข้าเวรตรงทางเข้าค่าย ทางเข้าออกค่ายได้ไป เขาเรียกเวรกองรักษาการเนาะ ก็สิรู้เบิดว่าผู้ใดมาหยังก็หยังได้ไป โอ้ย มันคนละรสชาติกับพวกเห็ดเผาะกระป๋องเลยเนาะ มันได้ฟีลอีหลี ยำแตกปอแปะปอแปะดีดี ไปล้างยางทุเรียนดอกเมื่อกี้ โอ้ ทุเรียนหยังวะ ยางหลายๆ เหนียวติดมือหมด กับแจ่วปลาร้าเนี่ย โอ้ย บอกเลยว่าสุดเท่านั้นอีหลี เอ้า ข้าวเหนียวคือมีก้างบัดนี้ โอ้ย มันหย่ำกึดๆ แตกปอๆ ดีดี บอกเลยสุดยอดเลยครับ นี่แหละของแท้ครับ บัดนี้อยู่ภาคใต้มีแล้ว อยากรู้ว่าคนใต้เขาเฮ็ดหยังกินเนาะ บัดนี้เนาะ ผู้ใดเป็นคนใต้ก็ช่วยกันคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าคนใต้เขาไปทำอะไรกินเนาะ เห็ดเผาะนี่เนาะ ปกติเห็ดเม็ดนั่นเขาไปผัดเนาะ ไปแกงเด้อเนาะ แต่ว่าถ้าแกงแบบใต้มันจะเป็นรสชาติจั่งใดวะ ผมบ่เคยกินอีหลีนะครับ ฝีมือคนใต้ที่แกงเห็ดอันนี้นะ เห็ดเม็ดนี่เคยกินอยู่ แต่เห็ดเผาะที่คนใต้แกงนี่บ่เคยกินเทื่อ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าภาคใต้ก็มี อยู่มานี่ 10 ปีแล้ว เพิ่งรู้ว่าในค่ายมีเห็ดเผาะด้วย เหมือนพี่สาวส่งมาให้โลนึงวันเนี้ย แกงกินบ่เบิดดอก ตอนนั้นกินบ่เบิด แต่ไปไว้ในครัวแป๊บเดียว นั่งย่างเข้าย่างออก ตักกิน ตักกิน แซ่บนะ แป๊บเดียวเบิด อันนี้ก็เบิดแป๊บเดียว เอา เดี๋ยวมันสิเจริญอาหารโพด มันสิอ้วน พูดถึงลดความอ้วนเนาะ ผมเห็นคลิปหนึ่งประเทศ กินแต่ไข่ต้ม 30 วันกันมา แต่เพิ่นอ้วนนะ กินแต่ไข่ต้ม 30 มื้อ จ่อยได้อีหลี ผมก็เลยอยากเฮ็ดคือเพิ่นมั่ง มื้อเช้าผมก็ต้มไข่หกหน่วย ต้มไว้ว่าจะกินไข่ จนค่ำแล้ว ไข่ก็ยังเหลือหกหน่วยคือเก่าอยู่ <laughs> บ่ได้กินนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกเวตา ขอบคุณทุกเมนต์ ขอบคุณใจ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ